สวัสดีครับ ผมธรรมนูญอมรนิมิตร ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอหัวหิน ในสังกัดการไฟฟ้าเขต1ภาคใต้จังหวัดเพชรบุรี ลงสมัคร รับเลือกตั้ง กรรมการ สหกรณ์ออมทรัพย์การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ในกลุ่ม ผู้จัดการ โดยมีเบอร์ผู้สมัครตั้งแต่หมายเลข 14 ถึง 17 ผมหมายเลข 15 นโยบาย ประจำกลุ่ม ของผม จะดูแลผลประโยชน์ของมวลสมาชิก และร่วมพัฒนา สหกรณ์ออมทรัพย์ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคของเรา สู่ความมั่นคงและยั่งยืน พอมันมีเงินเยอะขึ้นเนี่ยสิ่งที่เขาต้องการก็คือความมั่นคง ไม่ใช่ว่า เดี๋ยวอีกสัก2-3 ปีเงินมันหายไปอย่างเงี้ยมันจะยุ่งใช่ไหมแล้วก็ไอ้ความยั่งยืน ไอ้บริการเนี่ยมันก็คือถ้าเราพูดออกไปเดี๋ยวคอมมิตเมนต์อีก ใช่ไหม แต่โอเคเรามีความคิดว่าต่อไปเนี่ยโอเคการที่จะกู้เงินการจะติดต่อการจะสื่อสารเนี่ยต้องง่ายขึ้น ต้องง่ายขึ้น คุณอยู่ที่ไหนก็ได้ ณปัจจุบันเนี่ยสื่อสารเราพัฒนามาถึงขนาดนี้แล้ว ใช้ช่องทางการสื่อสารที่เรามีอยู่ภายในองค์กรเนี่ย เอาไอ้ส่วนนี้เข้ามาผนวกซะ ไม่ได้มีไอ้นั่นเลยคือสร้างมูลค่าเพิ่ม ใช่ไหมสร้างมูลค่าเพิ่มเมื่อได้ส่วนนี้เนี่ยโอเคว่าเขาน่าจะโอเค เหมือนกับว่า อยู่การไฟฟ้าสีคิ้ว กับอยู่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ใช่ไหม timing เดียวกัน ผมทำเรื่องขอเขาทำเรื่องขอเริ่มนับหนึ่งที่เดียวกัน เริ่มนับหนึ่งเวลาเดียวกันจบ อย่างนี้ผมว่าเขาพอใจ ใช่ไหมกับเมื่อก่อนนี้จะต้องมาผ่านเรื่องทางนี้ต้องผ่านไปทางเขตต้องไม่ใช่ละ ตอนนี้เข้าถึงสหกรณ์ได้อย่างรวดเร็ว ผมว่าจะเป็นไฮไลท์ตรงนั้นนะได้ว่าเอาเราพัฒนาทรัพยากรที่เรามีอยู่เนี่ย เอามาใช้ สร้างมูลค่าเพิ่ม
ทำได้จริง ถ้าทำ